สวัสดีค่ะ ที่มาเลเซียนะคะ โอ้โห เช้านี้บรรยากาศอึมครึม น้ำทะเลลงนะคะ ยังไงดี ฝูงกาตื่นกันหมดแล้ว ฝูงนกก็ตื่นแล้ว ฝูงหมาเป็นยังไง ฝูงคนเป็นยังไง โอ้ทางนี้อาแปะตื่นแล้ว ว่าจะขอใบเตยสักใบหน่อย ตื่นซะแล้วไม่ได้ขอเลยนะคะ ใบเตยอยู่ตรงหน้าร้านนี่เอง โอ้ยดำน้อย แม่หนูนาเจอดำน้อยดำน้อยได้ยินเสียงแม่ ดำน้อยกับพี่ด้วนเหรอลูกหืพี่ด้วน โอ้ดำน้อยกับเมียน้อย เมียน้อยกับเมียหลวงอยู่ด้วยกันตามเคย ตั้งท้องแล้วก็โดนทิ้งแล้วสิท่าตีดดำน้อย ดำน้อย คนสวย คนสวย ลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้แฟนหน้าดำกับดำน้อย ยังไงลูกดำน้อยดีใจไหมแม่มา ฮะแม่มาดีใจไหมลูกดำน้อย ลูกสะใภ้ก็ดีใจเหรอลูกหืกินอาหารกินอาหารเม็ด แม่ได้อาหารเม็ดมาฝากอย่าทะเลาะกันลูกอย่าทะเลาะกัน ลูกสะใภ้กับลูกสาวมามาลูกมาดำน้อยมาเร็วเร็วเร็วมากิน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าทะเลาะกันลูกมา มากินอาหารเม็ดก่อนเลยเร็ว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 นั่นนั่นนั่นลูกสะใภ้สุดลวดจังเลยลูกสะใภ้นี่ลูกสะใภ้อย่าสุดลวดลูก อย่าสุดลวดกล้องแม่จะล้มไปก่อนดำน้อยมาลูกมาดำน้อย อือหือขออาหารนี่ไงนี่ไงแม่ให้แล้วลูกสะใภ้เห็นแล้วนะคะ กินใหญ่เลยนะคะ นี่แฟนหน้าดำนะคะโอ้โหลูกสะใภ้ของแม่ดำน้อยไม่กล้ามากินเลยดำน้อยกลัวลูกสะใภ้เขาก็มีเจ้าของอยู่นะคะดำน้อยกินลูก ลูกสะใภ้มากินนี่เธอเดี๋ยวกาจะกินก่อนน่าดำน้อยรีบกินลูกกาจะมันจะแกล้งดำน้อยรีบกินรีบกินลูกรีบรีบกินเร็วๆดำน้อยรีบกินเดี๋ยวกาเดี๋ยวลูกสะใภ้เดี๋ยวน้องสะใภ้เขาไปแย่งก่อนนะนี่นะดำหน้าดำน่าจะเป็นน้องของดำน้อยเพราะหน้าดำตัวเล็กกว่าเร็วรีบกินรีบกินแม่จะไปแล้วเร็วเร็วลูกเร็วดำน้อยดำน้อยรีบกิน รีบกินลูกโอ้โหนอนเฝ้ากาก็เต็ม นี่อีก3-4 เม็ดลูก5 เม็ดนี่กินกินกินโอ้โหกินทิ้งกินขว้าง นี่เอานี่1 เม็ด2 เม็ดลูกสะใภ้ลูกสะใภ้3 เม็ด4 เม็ด5 เม็ดแฟนหน้าดำ6 เม็ด7 เม็ดเอากินดำน้อยกินแม่รีบไปเร็วน้อยไม่ยอมกินเลย กามันรอแล้วนั่น เร็ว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 อย่าทำหน้างออย่างนั้นลูก อย่าทำหน้างอนหน้างออย่างนั้น ดำน้อยเร็ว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  นู่นนู่นเขาจะมาแย่งแล้วนู่น รีบกินรีบกินได้ยินเสียงฝูงหมาแล้วเขาจะมาแย่งลูกเร็ว ดำน้อย ดำน้อย นอนเฝ้าอาหารเม็ดอยู่นั่นแหละดำน้อยเอ้ย หันหน้าใส่แม่อีกหน้างอนั่นไปซะแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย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 เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหนูได้กินแล้วหนูได้กินแล้วเอาไว้ดำน้อยกิน อดเลยดำน้อยอดเลยนะคะ ไม่กินแล้วนะ ลูกสะใภ้พอแล้วลูกมันยังมีอีกหลายตัว ยังเหลืออีกหลายตัวที่แม่จะต้องไปให้เขานะเอาแค่นี้แหละคนละกำน้อยๆก็พอ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเขา มีเจ้าของอยู่นะคะ ยังมีอีกตัวหนึ่งขาวๆเนาะหน้าเหมือนกันเด้ขาวๆน่ารักนะคะสวยด้วย ก็ดีก็ดีก็ดีดิ้ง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  ดำน้อยทำไมเธอไม่ยอมกิน นั่นกลับมาแล้วกลัวคนนะคะ กลัวคนที่เดินผ่านเมื่อกี้ มาลูกมาดำน้อยมา มากินเร็วมากินคามือแม่นี่เด้อ ดำน้อยมาเร็วๆดำน้อยกลัวคน มา กลัวคนค่ะแม่หนูนา กลัวทุกคนที่เดินผ่านนะคะ กามันจะแย่งกันสิลูกมันสว่างแล้วกามันจะแย่ง มาเร็วมาเร็วมาเร็วดำน้อยดำน้อย หนุนกาได้แบบเม็ดหนึ่งแล้วนั่น มามา เอาไปให้ดำน้อยอีกทีนึงนะ ลูกสะใภ้นอนรออยู่ตรงนี้แหละลูกคนเก่งคนเก่งคนสวยคนสวย คนเก่งคนเก่งคนเก่งเอาลูกเอา ดำน้อยต้องกินนะ แม่ไปก่อน กามจะไม่แย่งก่อน ไม่ต้องหนูไม่ต้องลูกนะ เดี๋ยวน้อยมา เอาลูกเอา มามาเลย ไม่เอากินไปเยอะกินเยอะแล้วให้นะให้ดำน้อยมากิน เอาดำน้อยลูกเอา ลูกเอา กินกินเยอะแล้ว นี่กินเยอะหน่อยๆน้อย นอนเฝ้าอีก น้อยกินแม่จะไปกันเลย ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ แฟนหน้าดำเหรอเธอนี่ แฟนหน้าดำเหรอลูก เอาเร็วดำน้อยมากิน กามันรอแล้วนี่ แฟนหน้าดำค่ะแม่ หนูแฟนหน้าดำค่ะ หนูเป็นลูกสะใภ้แม่หนูนานะคะ ดำน้อยกินลูกกิน ดำน้อยไม่ยอมกิน ให้รางวัล ให้รางวัลลูกสะใภ้ก่อน ลูกสะใภ้ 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 ดำน้อยให้แม่จับอย่างนี้ก็ดีสิ ดำน้อยนี่ ดำน้อยไม่ยอมให้แม่จับเลย ดำน้อยรีบกินนะ ซวดลวด ลูกสะใภ้เป็นจอมซวดลวดของแม่หนูนา เร็วกิน เร็วไม่ยอมกิน เร็วตามไปกินก่อน เห็นไหม กากินหมดแล้ว แยกเขี้ยวใส่เขา ไม่ยอมกิน ได้กินอะไรเลย ดำน้อยนี่ ยอมคุณแม่หนูนา อดกิน ไม่ได้กิน ดำน้อยไม่ได้กินเลยนะคะ อดนะคะ อด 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 โอ้โห ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่หนูนาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องหมาจรริมทะเลประเทศมาเลเซียค่ะ ดำน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แคะคนนะคะ ไม่ได้คุ้นคน ก็เลยเป็นซะเช่นนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปหาหน้าดำก่อน สวัสดีค่ะ